ครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณแม่ครับผมวันนี้ก็ ควานโก้นะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับคุณแม่จิ๋มนะครับผม นะครับ ที่ แบ่งปันนะครับสับปะรดให้กับ สองช้างของเราได้ทานนะครับผมนะครับซึ่งเป็น สับปะรด ที่คุณแม่จิ๋มได้มาโดยส่วนตัวนะครับแต่ว่าท่านได้แบ่งนะครับ แบ่งให้น้องรุ่งเรืองกับคุณยายบุญมีนะครับเพราะว่าน้องเรืองกับคุณยายมีไม่มีสับปะรดกินมา <coughs> ตั้งแต่เพจอีจันนะครับ หมดสัญญานะครับเราก็ไม่มีสับปะรด กินนะครับเนาะถามว่า ถ้าสั่งได้ไหมนะครับแต่ว่าเราไม่มีคะแนนที่จะสั่งนะครับคุณแม่จ๋า นะครับ เราก็เลยลอง ถามไปทางแม่จิ๋มนะครับน้องบอกพลอยนะครับผม นะครับท่านก็ ได้เห็นแล้วท่านก็รีบนะครับบอกให้ไปเอานะครับผมก็กล่าวขอบพระคุณอย่างสูงนะครับคุณแม่จิ๋ม นะครับ ท่านก็เมตตานะครับ ช้างนะครับ ก็เลยแบ่งสับปะรดให้นะครับส่วนสับปะรดเราก็จะอยู่ประมาณนี้ครับนี่หมดแล้วนะครับเราก็ค่อยๆกินนะครับ นี่ครับ นี่นะครับผม ส่วนหญ้าก็นี่เลยนะครับ <coughs> ไม่รู้ว่าหญ้าหรือ อะไรนะครับ ไปซื้อมานะครับ นี่นะครับ อย่าดูดบุหรี่ใกล้ <laughs> เดี๋ยวไฟไหม้ นะครับ นี่ครับผมเข้าสู่หน้าแล้งเต็มตัวแล้วนะครับ คราวนี้ก็ อาจจะ ไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่นะครับสำหรับหญ้าหรือว่า สับปะรดนะครับ เราก็ขอความเมตตาจากแม่ๆนะครับตอนนี้เที่ยวหนึ่งก็อยู่ประมาณ 14,000นะครับ 14,000นะครับผม นะครับ ได้สักครึ่งเที่ยวหรืออะไรก็ยังดีนะครับ ถ้าได้เต็มเที่ยวเราจะสั่ง พัทยานะครับสั่งพัทยานะครับผม นะครับถ้าเป็นรถกระบะนะครับรถกระบะอย่างนี้นะครับผมนะมีคอกนะครับ อยู่ที่พัทยาที่เราสั่งก็900คะแนนนะครับ900 800คะแนนนะครับ แต่อยู่ที่นี่นะครับเที่ยวหนึ่ง 3,000นะครับ 3,000คะแนนนะครับผมนะครับหนึ่งรถกระบะนะครับมีคอกนะครับ เราก็ อยากจะให้น้องช้างได้ทานกันนะครับ อันนี้เราก็ ไปดูนะครับน้องรุ่งเรืองเป็นยังไงบ้างนะครับหลังจากเมื่อคืนนี้ก็ เราแม่จนถึง เที่ยงคืนนะครับ เราแม่ถึงเที่ยงคืนเลยนะครับก็กราบขอบคุณคุณแม่ข้าว นะครับ ที่ช่วยเหลือเรื่องเสาแล้วนะครับ ท่านก็ยังเข้ามาปิดอยู่เรื่อยๆนะครับ ปิดน้องรุ่งเรืองนะครับ เพราะว่าท่านก็น่าจะ สงสารนะครับ อยากให้น้องมีบ้าน อยากให้น้องมีบ้านอยู่ไวๆนะครับผมนะครับ คะแนนที่ท่านเติมเข้ามานะครับทำให้คุ้มค่าที่สุดนะครับผมนะครับ เอาให้ทุกเม็ดเลยนะครับ นี่นะครับสองสาวของเรานะครับ ถ้าตราบใดที่ยังไม่ได้เราก็ต้องเช่าอยู่ตรงนี้ตลอดนะครับ เช่าเขาอยู่ค่าน้ำค่าไฟ นะครับ ถ้าวันไหนโรงช้างหรือบ้านช้างของเราเสร็จนะครับ เราก็ต้องย้ายออกนะครับ แล้วก็เคลียร์พื้นที่ตรงนี้ นะครับ ให้เรียบร้อยเหมือนเดิมว่าอย่างนั้น นะครับ โอ้ยอยากไปอยู่ข้างนอกจังเลยนะครับ คุณแม่นะครับยังไงก็เมตตาน้องด้วยนะครับ คุณแม่จ๋า นะครับ นี่ก็คุณยายนะครับ คุณยายวันนี้อากาศอบอุ่นดีครับผมนะครับ ไม่ยืนขาสั่นแล้ว นะครับ ส่วนฟืนที่เราเตรียมมาก็ต้องเก็บไว้นะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า อยู่วันดีคืนดีครับ หนาวขึ้นมาแบบไม่รู้เรื่องนะครับเนาะ นะครับ อากาศทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนแปลงเร็วมากนะครับทำให้ คนทั้งคนทั้งสัตว์ไม่สบายนะครับ วันนี้ก็อากาศอบอุ่นดี นะครับ คุณยายก็น่าจะได้อาบน้ำครับ หลังจากไม่ได้อาบน้ำมาหลายเดือน <laughs> เป็นช้างเผือกหมดแล้ว นะครับ นอน กินนอนกินอยู่ตรงนี้นะครับผมนะครับนะบางวันก็ออกกำลังกาย นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณแม่ทุกท่านนะครับ ที่เมตตาครอบครัวน้องรุ่งเรืองนะครับนะหวังว่าจะได้มีบ้านช้างกับเขาแบบสวยๆนะครับ เป็นหูเป็นตาเป็นอะไรที่เป็นแลนด์มาร์กว่าอย่างนั้น ตรงนั้นจะทำให้เป็นแลนด์มาร์ก นะครับ ปักหมุด นะครับ เป็นที่ท่องเที่ยวให้ได้นะครับผมนะครับ กราบขอบพระคุณนะครับ คุณแม่จ๋า สวัสดีครับ